วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ดวงอาทิตย์ขึ้นที่จังหวัด อุบลราชธานี หาดคูเดือ อยู่หน้าเซเว่นเลย ยังไม่หกโมงเช้านะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้หกโมงแล้ว นี่ดูนี่ ดูวิวนี่ ดูวิวนี่ นี่ดูวิวนี่ ริมถนนใหญ่เลย สายยี่สิบสามอ่ะ เนี่ยถนนใหญ่เลยนะ เนี่ยสะพานเนี่ยแม่น้ำมูล เนี่ยตรงสะพานเนี่ยแม่น้ำมูล หาดคูเดือนะ เนี่ยตรงสะพานเนี่ยแม่น้ำมูลเนี่ยที่ลงจากสะพานไปเนี่ย สิบเจ็ด ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ที่อุบลราชธานีอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศา เนี่ยหาดคูเดือเนี่ยป้ายเขาเขียนไว้เนี่ยหาดคูเดือเนี่ย ทางลงไปหาดคูเดือ เมื่อคืนนอนที่นี่นะ ค่าห้องสามร้อยห้าสิบ คูเดือรีสอร์ท ถูกมากค่าห้องถูกมาก